บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของ Principal Financial Group วิธีคิดของเราในการทำงานในการทำธุรกิจก็คืออยากเห็นผู้คนทั่วโลกมีชีวิตที่ดีขึ้น Digital Strategy เนี่ยเป็น end-to-end process ที่พยายามจะเข้าถึงและมี connection ที่ดีกับลูกค้าหรือนักลงทุนทุกคน เราเริ่มจากอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเราสร้างทีมขึ้นมานะครับเป็นทีม Digital Business Innovation และทีมนี้เนี่ยก็จะรับผิดชอบในงานทางด้าน Digital Marketing แล้วก็ในด้าน Customer Experience หลังจากนั้นแล้วเราก็ develop application ขึ้นมา ตอนนี้เราก็มี สอง application แอปพลิเคชันอันแรกเลยสำหรับ Mutual Fund เนี่ยคือ Principal ที เอช ซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยสามารถเลือกกองทุนที่เหมาะกับความเสี่ยงของตัวเองเอาไปลงทุนได้ เสร็จแล้วเราก็มี article ต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนให้รับรู้ เรายังมีโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Regular Investment Plan นะครับเป็น Regular Saving คือตัดเงินลงทุนเรื่อยๆ สม่ำเสมอทุกเดือนไปลงทุน เพื่อตอบโจทย์แผนการลงทุนระยะยาว อีกอันนึงครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ชื่อ Principal พี วี ดี เรามีโปรแกรมในนั้นเรียกว่า Plan Wise Retire Well ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับนักลงทุนเอาไว้ simulate นะครับเอาไว้ทำเหมือนกับว่าภาพจำลองในการลงทุนระยะยาวว่าเอ๊ะถ้าฉันอยากจะเกษียณ แล้วหลังจากวัยเกษียณนั้นฉันจะมีเงินเอาไว้ใช้เท่าไหร่ยังไง คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภาพ simulation มาให้ลองใช้กันดู นี่คือประเด็นที่สองในการเข้าถึงนักลงทุน Live their best life นี่คือสิ่งที่ Principal คิด แล้วก็มุ่งเน้นที่จะทำแล้วก็ทำอยู่นะครับ คราวนี้การมีชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากมี Product มี Solution มีแนวคิดและความเข้าใจในการลงทุนแล้วต้องเข้าถึงมันได้ การเข้าถึงมันได้เนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆ ช่วยได้เยอะ และนี่คือส่วนหนึ่งของโลกดิจิทัลที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ จุดยืนของเราคือเราจะบอกนักลงทุนว่า Principal by your side by your side คืออะไร เราอยู่เคียงข้างกับนักลงทุนเสมอนะครับ อันแรกเลยเราเป็น global brand เราเป็น Fund Manager เราเป็น Asset Management Company ที่มีเครือข่ายทั่วโลก อันที่สองเรามี Product และ Solution เพื่อตอบโจทย์การลงทุนในทุกมิติ และอันสุดท้ายครับ Anytime Anywhere ก็คือว่าท่านสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการเราได้ตลอดเวลา เราสามารถให้ข้อมูลนะครับ ให้แนวคิดการลงทุนของท่านตอบโจทย์ของท่านได้ตลอดเวลา Anytime Anywhere นั่นคือ สาม ข้อใหญ่สำหรับ By Your Side จาก Principal ครับ